เริ่มมีอาการตัวเอียงออกไปทางด้านข้างในลักษณะนี้จะเป็นข้างที่มีอาการปวดหรือจะเอียงหนีข้างที่อาการปวดก็ดีเราจะมาจัดการอาการแบบนี้แบบไหนกันคือตัวเรามันจะเอียงอย่างนี้ถูกไหมสมมติว่าผมปวดข้างซ้ายตัวจะเอียงไปอย่างนี้ใช่ไหมก็ให้เราอ่ะดัดตัวเราให้มาด้านตรงข้ามแบบนี้ครับนอนผมตัวเอียงไปขวาแต่ผมปวดซ้ายนะแล้วผมก็ดัดตัวมาด้านซ้ายแล้วก็ดันขึ้นเอียงๆแบบนี้แหละ10 ครั้งถ้าดัดแบบได้ดีเลยคือท่ายืนแต่มันจะเจ็บแล้วก็ปวดมากๆแต่ว่าต้องทำนะยืนทำยังไงถ้าเรามีอาการปวดสะโพกเนี่ยร้าวไปขาแล้วเวลาเดินไปเรื่อยๆนะเริ่มมีอาการตัวเอียงออกไปทางด้านข้างในลักษณะนี้จะเป็นข้างที่มีอาการปวดหรือจะเอียงหนีข้างที่อาการปวดก็ดีเราจะมาจัดการอาการแบบนี้แบบไหนกันอาการที่เรากำลังจะเป็นอยู่เนี่ยมันคือโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการจัดการกับอาการปวดสะโพกร้าวลงขาจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วทำให้ตัวเอียงแบบนี้กันครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นทำไมมันถึงทำให้ตัวเอียงมันเกิดจากอะไรมาดูนะตัวหมอนรองกระดูกเนาะมันก็คือตัวหมอนที่มันอยู่ระหว่างกระดูกสันหลังแต่ละข้อทีนี้ตัวหมอนเนี่ยพออายุมันเริ่มเยอะขึ้นตัวหมอนมันก็จะมีการแตกแล้วก็ยื่นกดทับซึ่งมันจะยื่นออกทั้งซ้ายและขวานี่คือกระดูกหนึ่งชิ้นเนาะมีตัวบนกับตัวล่างกระดูกนะครับหมอนจะอยู่ตรงกลางเลยทีนี้ถ้ามันยื่นข้างขวามันก็จะทับเส้นประสาทสีเหลืองๆตรงเนี้ยเส้นประสาทสีเหลืองๆตรงเนี้ยข้างขวาแต่ถ้ายื่นข้างซ้ายก็จะทับเส้นประสาทสีเหลืองข้างซ้ายถูกไหมอาการที่จะเกิดขึ้นก็คือจะปวดข้างขวาหรือปวดข้างซ้ายถูกไหมจะมีการแตกแบบนี้แล้วก็กดทับเส้นประสาททีนี้คนที่ตัวเอียงอ่ะทับยังไงมันทำไมถึงเอียงงงไหมนี่อย่างนี้ครับผมให้ดูเส้นประสาทมันจะเป็นแบบนี้นะฮะอันนี้คือ spinal cord คืออยู่ตรงกลางเราไม่ต้องไปสนใจเขาที่มันเกิดคือมันเกิดกับแขนง2อันนี้ครับปัญหามันคืออย่างนี้ครับเวลาหมอนรองกระดูกมันแตกมันจะแตกแบบนี้ใต้ตัวนี้กับแตกข้างๆตัวนี้นะแตกใต้กับแตกบนถ้าแตกบนตัวเราจะหนีไป นะถ้าแตกล่างตัวเราจะค่อมเข้าไว้ โอเคไหมค่อมเข้าไว้ดังนั้นเวลาที่มันเกิดการแตกก็จะเป็นไทที่ต่างกันดังนั้นการเอียงครับถ้าเผื่อมันเกิดแตกด้านที่มีอาการปวดเราเอียงด้านนี้ก็แสดงว่าไงฮะมันเกิดตรงนี้ปุ๊บมันเอียงหาด้านที่ปวดแต่ถ้ามันเอียงหนีก็แสดงว่ามันอยู่ด้านนอกอย่างนี้เราก็จะเอียงหนีดังนั้นคนที่มีอาการปวดแล้วเอียงไปหาด้านที่ปวดเนี่ยจะยากกว่าในการทำให้หมอนรองกระดูกเข้าที่โอเคไหมแต่ไม่ต้องสนใจเรารักษาได้เราทำกายภาพบำบัดได้ให้มันทำตามนี้ครับวิธีการนะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมเคยสอนว่าเราจะต้องทำให้หมอนรองกระดูกกลับเข้าที่ก่อนโดยการออกกำลังกายแบบดันพื้นเราดันแบบนี้แล้วอาการมาเริ่มดีแล้วเราจะดัดให้ตัวมันตรงได้ยังไงเพราะว่าพอเราเดินไปนานๆเนี่ยตัวมันจะเอียงมากขึ้นใช่ไหมวิธีการก็คือสมมุตินะอันนี้คือผมสาธิตในท่ายืนแต่จริงๆคือการนอนนะคือตัวเรามันจะเอียงอย่างนี้ถูกไหมสมมุติว่าผมปวดข้างซ้ายตัวจะเอียงไปอย่างนี้ใช่ไหมก็ให้เราอ่ะดัดตัวเราให้มาด้านตรงข้ามแบบนี้ครับ แล้วเราก็ดันพื้น ในลักษณะนี้ดูออกไหม อย่างนี้นะสมมุตินะอันนี้คือนอนอยู่นะ ตัวเอียงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เอาตัวขึ้นมาเอียงไปอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ แล้วเราก็ดันพื้น แบบนี้ โอเคไหมดูนะกลับมาใหม่ นอนผมตัวเอียงไปขวาแต่ผมปวดซ้ายนะแล้วผมก็ดัดตัวมาด้านซ้ายแล้วก็ดันขึ้นเอียงๆแบบนี้แหละ10 ครั้ง โอเคไหมครับ หลังจากที่เราดันปกติแล้วนะเราถึงทำถูกไหม10 ครั้ง แล้วก็พักแล้วก็รีเช็คอาการมันจะค่อยๆดีขึ้นแล้วมันก็จะค่อยๆกลับมา ซ้าย กี่นะ ทวนปวดสะโพกข้างซ้ายลงขาซ้ายแต่ตัวเอียงไปขวาหนีข้างที่ปวดถูกไหมนี่เรียกว่าหนีข้างที่ปวดเราจะทวนกลับมาเอียงมาข้างขวาไอ้โทษเอียงมาซ้ายเอียงทับไปเลยนะเอียงไปด้านตรงข้ามแต่จะบอกเลยว่าการทำแบบนี้คุณจะปวดมากและทรมานมากดังนั้นเวลาเราจะเอียงเราไม่ต้องเอียงไปเยอะมากครับเอากลางๆนิดนึงเอาเท่าที่ได้แต่ถ้าเราทำได้ก็ไปให้สุดเนาะ โอเคไหมอันนี้คือท่านอนต่อมา มันจะมีคนที่มีอาการปวดข้างเดียวกันเนี่ยก็คือมันเอียงข้างเดียวกับที่ปวดเอียงแบบนี้ถ้าจับมาตัวตรงปุ๊บอุ๊ยปวดกว่าเดิมอีกดังนั้น สิ่งที่เราต้องทำในการดัดคือเราก็จะดัดสมมติปวดซ้ายแล้วก็ดัดมาขวา แล้วก็ดันแบบเดิมเลย นะฮะตัวเราจากที่มันเอียงมันจะค่อยๆกลับมาตรงนะ มันค่อยๆกลับมาตรงคนที่ปล่อยให้มันปวดนานๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือกล้ามเนื้อคุณสองข้างจะไม่เท่ากันละข้างหนึ่งมันจะตึงอีกข้างหนึ่งมันจะถูกยืด ดังนั้นคุณจะมีโอกาสที่กระดูกสันหลังจะคดละต่อ เมื่อกี้บอกว่าปวดซ้าย ปวดซ้ายเอียงซ้าย ให้ผมปรับมาเอียงขวาแล้วก็ดันพื้น แบบนี้ โอเคไหมครับดูใหม่ปวดซ้ายเอียงซ้ายแบบนี้รู้สึกดีกลับมาเอียงขวาดัน เห็นไหมฮะ แบบนี้โอ้10 ที แล้วก็ลงไปเรื่อยๆดันค้างได้ไหมได้ถ้าไหวแบบนี้ค้าง โอเคไหมครับพอเข้าใจนะมันจะยากนิดนึงนะแต่ถ้าใครเข้าใจก็จะเอาไปใช้ได้เลยแล้วก็ไปสอนคนที่บ้านด้วยเนาะต่อมาครับมันจะมีท่าอยู่2แบบก็คือท่านอนทำท่านอนทำเนี่ยมันจะสบายกว่าท่ายืนก็มีอีกท่านึงท่าดัดแบบได้ดีเลยคือท่ายืนแต่มันจะเจ็บแล้วก็ปวดมากๆอ่ะแต่ว่าต้องทำนะยืนทำยังไงสมมุติว่าผมเอียงซ้าย ปวดนะ ขวาแบบนี้นะเราจะทำยังไงครับเราจะดัดในท่ายืนนะหันข้างที่มันยื่นออกจากตัวแบบเนี้ยเข้าหาผนังครับ สมมุติว่าถ้าผมเอียงแบบนี้นะสมมุติว่าถ้าผมเอียงแบบนี้ผมก็ต้องหันฝั่งนี้เข้าหาผนังโอเคไหมแต่ว่าถ้าผมเอียงแบบนี้ปวดซ้ายเนี่ยแต่ว่าเอียงขวาเนี่ยหันด้านขวาเข้าแล้วก็ใช้ตัวเนาะเอาหมอนด้วยนะครับใช้ตัวนะ เข้าไปชิดๆผนังแบบนี้ เอาแขนนะ วางไว้ ไหล่ชนผนังไป ขานะครับขามาชิดกันแบบนี้ขานี่ขาเห็นไหมมันจะมีช่องว่างอยู่ตรงนี้ ดันเข้าไปโอ้ยตึงมากเลย เอาเท่าที่ได้เท่าที่ไหว แล้วผ่อน10 ครั้งเป็น1เซตเนาะ ถ้าใครทำไม่ถึง10แรกๆก็ค่อยๆทำอะครับได้3 ครั้งก็ยังดี พอทำครบ10ปล่อย แล้ว recheck คุณสามารถไปเช็คโดยการส่องกระจกดูก็ได้ดูโครงร่างไปเลยคือเวลาทำพวกนี้ตัวจะตรงขึ้นเลยนะแต่พอไปเดินสักพักกลับมาปวดอีกมันก็จะเอียงอีกดังนั้นสิ่งที่ต้องทำทำบ่อยๆทำบ่อยๆทุกชั่วโมงชั่วโมง2ชั่วโมงที3ชั่วโมงทีก็ยังดีนะครับแบบนั้นเวลาไปทำกายภาพเหมือนกันถ้าคิดว่าจะมาทำแต่ที่คลินิกแล้วให้มันดีมันเป็นไปไม่ได้ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองเนาะดังนั้นต้องทำไปด้วยกันโอเคนะครับเอาใหม่นะปวด ข้างซ้ายเอียงขวาหันขวาใส่ผนัง ปวดข้างซ้ายเอียงซ้ายแบบนี้หันอะไรใส่ผนังก็หันข้างที่ไหล่มันเอียงออกไปอะหาผนังอะแค่นั้นแล้วก็ดันเข้าแค่นั้นเองโอเคไหมครับนี้ดันเนี่ยแบบแรกอาจจะไม่ต้องใช้หมอนก็ได้แบบนี้ก่อนก็ได้แต่พอมันเริ่มแบบโอ้มันง่ายจังเลยหมอมันอยากให้มันเยอะกว่านี้หน่อยก็ เอาหมอนมาลอง2ใบ3ใบช่วงมันก็จะว่างขึ้น ดัดก็จะได้ไกลขึ้นและลึกขึ้นแล้วก็ได้ดีขึ้นโอเคไหมครับพอได้ไหม ประมาณนี้นะครับนี่คือเทคนิคของการทำกายภาพบำบัดในคนไข้ที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นที่มีการเกิดอาการตัวเอียงนะโอเคและเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.